ไม่น้อยเร็วๆ
อ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ครับผม
พูดด้วย
ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามครับ
อ่ะครับผมด้วย
ครับผมด้วย
เร็ว
ปั๊ปเป้ด้วย
โต
See you
ยู
อยู่ในคลิป See you อยู่ในคลิป <laughs> เอาสวัสดีจ้า <laughs>
จ้าสวัสดีจ้า
มา มาเบิ่งโครงการไหม กำลังสิเฮ็ดจักสิเลี้ยงป่าเลี้ยงหอยเลี้ยงแหน่นะพี่น้อง เฮ็ดสีอ่าง หญ้ามันขึ้นก็เลยอันดัดแปลงไว้นั้น อ่างอันนั้นซะ หิวข้าวใช่ไหมพี่ดีมหิวข้าว นี่ เอาอ่ะพี่ดีมสวัสดีก่อน พี่ดีมมาทำอะไรสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ครับผม
เอาใหม่เอาใหม่พนมมือ
<laughs> วันนี้คุณพ่อพามาก่อสร้าง งานรัดตัวนะครับ พี่ดีมก็โฟร์แมนครับ โฟร์แมนนะครับ คนนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูพี่ดีมจะย่างปลาซูกินวันนี้น่ะ <laughs> อยู่อยู่ตรงสระเลี้ยงปลาเลยครับ กำลังดังไฟนะครับ วันนี้จะย่างปลาดุกอุย <laughs> รอแป๊บหนึ่ง จะย่างปลาอยู่
หนูไม่กินย่างปลา หนูจะกินจิ้มซอส
อันเมื่อวานคุณแม่ก็ซื้อไปนะซอสน่ะ <laughs> ไม่กิน ไม่กิน
ไม่อร่อยของแม่น้อยเหรอ
ไม่ไม่อร่อยเหมือนซอสแม่น้อย
ใช่ไหม
หืม
อ่ะไปเต้นให้แม่น้อยดูก่อนหุ่นยนต์เต้นยังไง
อ่ะเต้นให้ท่านผู้ชมดูก่อนอ่ะงึบตึงงึบตึงงึบตึงงึบงึบตึงงึบตึงงึบตึงงึบ <laughs> วันนี้มีหนุ่มล่ำบึกมาเต้นให้ดูครับ ซิกแพคมาเต็ม
แกกระดูกเอาเหรอ
<laughs> เย้ายวนใจเหลือเกิน <laughs> ย่างก็เอกแทกเอกแทก <laughs>
เต้นหุ่นยนต์ใหม่หนูจะกินจิ้มซอส
เดี๋ยว
เอามาจากไหนปลาดุกอุยน่ะ
มีคนเอาให้ <laughs> มีคนเอาให้ เอาไปโลละแปดสิบเขาบอก <laughs> ชีวิตบ้านนอกคอกนากันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ สบายสบาย หญ้ากระตึกขึ้นมากิน มีปูมีป่าธรรมชาติ ปลาผู้นี้ไฮเทคเด้อยืนสไลด์อยู่นี่ <laughs> โลกโซเชียลมาเต็ม
ลูกปลาพันปลาเขามาขายปลาอย่างเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวไปเอาให้แล้วไปเอาให้แล้วไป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 แล้ว
กินจิ้มซอสบ่
ทำไมคุณแม่ไม่ป้อนข้าวคุณลูกอะเดี๋ยวดูโสมหน้าคุณแม่สิ <laughs> ขอดูหน่อยสิ คุณลูกหิวข้าวต้องมากินบ้านคุณแม่คนนี้
ก็บ้านคนนี้อร่อยใช่ไหมบ้านแม่น้อยอร่อยใช่ไหม
กินอะไรก็อร่อยหมดใช่ไหม
อืมอ่ะเยี่ยมทำไงสิเยี่ยม
โอ้โหเยี่ยมก่อนเยี่ยมให้แม่น้อยก่อน
อ่ะยกโป้ให้แม่น้อยก่อนเร็ว ยกโป้ให้แม่น้อยก่อนเร็ว
<laughs> อ่า จีละพี่น้อง อยากกินปิ้งป่ากะ อัน <laughs> อยู่จังสีละไม่ต้องไปใจหรอก ชีวิตนี้มีความสุขละ เอ็ดอัน จางสางมาจากต่างประเทศ ลอสแอนเจลิส <laughs> สร้างมาแต่ แอล เอ <laughs> กำลังเรียน ย่างป่าสู้สางกินพี่น้องเอ้ย หอมหวนหวน ป่ามาแต่ตลาดว่าท่านได้อ่าวได้สะเจ้าของ อัน สร้างเพิ่นนั่นบ่มีมอง จะตำบังฮุงก็สิตำบังฮุงกับปิ้งปลาดุกอุย อันผู้นี้ก็มาคุ้มงาน ใช่ไหมพี่ดีม พี่ดีมหิวข้าวปลายังไม่สุกเลยอุ้ม อร่อยไหมอร่อยไหมพี่ดีมยกโป้
เยี่ยมทำไง
เยี่ยม <laughs> กินข้าวข้าง ข้างหนองสานี่มันแซ่บแซ่บอีหลีเด้อบ่ แซ่บจนร้องอุ้ยแมวร้องยังไงแมวร้องยังไง <laughs> วัวร้องยังไงวัว
วัว
วัว <laughs> กบร้องยังไง
บอก
เปาะเปาะ <laughs> นีโม่ร้องยังไงนีโม่น่ะ <laughs> ผมกำลังกินข้าวอร่อยครับ ผมยังไม่อยากคุยเท่าไหร่ครับ ดีมาย่างปลาครับ น้ำ
มันร้อนลูกมันร้อน
มันแดดอยู่ลูกมันแดด
ไม่ลงหรอก
ไม่ลงนะ
เดี๋ยวมัน
ค่ำๆค่อยเอาลง นะ หนูไม่เฟี้ยงลงหนองนะ มาสิเอาไปตำเจ้า
ดีมนอน
ว่างไว้ให้ละค่อยเห็น เออ อืม ปลาดุกอุยครับปลาดุกอุย ย่างปลาดุกครับเหลืองอ้อยห้อย มันตำบักหุ่งตำบักหุ่ง อะเจาะจึงเจาะอะเจาะจึงเจาะตึงเจาะตึงเจาะ อุ๊อุ๊โอ้ยเอวครับเอวเอวผิว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ผมจะเอ้าเอ้าเอ้าอึบตึงงึบงึบตึงงึบตึงงึบตึงงึบงึบตึงงึบตึงงึบตึงงึบ ตึงงึบตึงงึบตึงงึบ เอวผิวๆหน่อยเอวผิวๆหน่อยเอามาข้างหน้าด้วยข้างหลังด้วย
ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยเร็ว
อ่ะงึบตึงงึบงึบตึงงึบตึงงึบตึงงึบงึบตึงงึบตึงงึบ อ่ะวันนี้กินข้าวกลางทุ่งนะครับกลางหนองน้ำ เรือนรับรองครับ เรือนรับรองท่านทูตบอกเพื่อนแน่นี่กินข้าวกับหยัง
อืม
ตำมะฮุ่งปิ้งปลาดุกผักพาย งา มะเขืออ่อน
แซ่บอยู่บ่
บอกให้ว้าวป้ากับบ่ได้
<laughs> มีหน้าที่กิน
อืม
ว่าเป็นแนวใดวะ
ป้ากับบ่ได้มันอัดเข้าไปแล้วค่ะ
ย่างเครื่องปิ้งย่าง ป่านบังคับไม่เว้าเนาะจักเซฟบ่เซฟ อ่ะยกโป้สิอ่ะพี่อ้นก็ยกโป้คุณพ่อก็ยกโป้พี่ดีมก็ยกโป้สิอ่ะยกโป้
อ่ะบีมยกโป้หน่อยเยี่ยมหน่อย
อร่อยไหมอือหือเยี่ยมพี่อ้นก็เยี่ยม
ยกสูงสูงเยี่ยมหน่อย
อร่อย พี่ดีมกินข้าวกับอะไรนี่
ป้าพูดดิป้า
ปลาปลาดุกอุย ปลาดุกอุยตำหมังฮุง กินกับผักพาย ข้าวเหนียวฮอนๆอร่อยไหมพี่ดิมยกโป้ก่อนยกโป้ด้วย
อร่อยไหม
อร่อยอายกโป้ สองนิ้วด้วย โอ้โห มีหนุ่มล่ามบึกมาเต้นให้ดูครับกินข้าวครับ เอา อ่ะงึบตึงงึบ ตึงงึบตึงงึบตึงงึบงึบตึงงึบตึงงึบตึงงึบ <laughs> เอากินข้าวก่อนพี่น้อง มาเด้อกินข้าวน้ำกัน อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนเด้อตำบักหุ่งแซ่บๆปิ้งปลาดุก ผักพาย
มีปลาดุกฮ้อนๆบ่
ฮ้อนฮ้อนข้าวฮ้อนฮ้อน อ่ะสวัสดีก่อนพี่ดิมสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับหล่อๆเลย
สวัสดีครับ
ครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับก้มลงด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอือหือขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ
บายบายมาแล้ว
See you ก่อนบ๊ายบาย see you ก่อน
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายด้วยขอบคุณครับพี่ดีมจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ
จุบด้วยจุบจุบด้วย
จุ๊บจุ๊บท่านผู้ชมด้วย อือหือกับข้าวก็อร่อยครับวันนี้ครับ เละรสเด็ดดวงครับ <laughs>